ขับใช้งานไม่เหนื่อยนะฮะเดี๋ยวดู ลองแบบ feel แบบขับใช้งานทั่วไปนะฮะ ส่วนมากขับใช้งานไม่ได้นะฮะเปลี่ยนมา อ่า เกียร์หนึ่งนะฮะ อ่าออกตัวมี boost เลยนะครับ อ่า ต่อเกียร์ปุ๊บ boost มารอนะครับ อ่า อันนี้ลองขับแบบใช้งานทั่วไปนะชิวๆ ขับชิวๆ อ่ายกคันเร่งนะครับ แตะไวนะฮะอ่า boost มาเลยนะครับ ตัวนี้จบนะฮะ ขับใช้งานไม่เหนื่อยนะครับ ใช้ชีวิตประจำวันไม่เหนื่อยนะฮะซิ่งได้นะครับ นี้ฝนตกนะฮะ ลองคร่าวๆนะครับ เกียร์สี่นะ อ่ากดเต็ม ดึงลึกนะครับ เดี๋ยวลองดูสับเกียร์นะฮะมี boost เปล่า อ่า สับเกียร์ boost สามสิบต่อขึ้นมาเลยนะฮะ ไม่รอนะครับ ดูโบรอไม่รอต้องดูที่โบนะ อ่า สับปุ๊บมาสับปุ๊บมานะ ขับช้าควันไม่ไหลนะครับ สูตรทางร้านนะฮะ จูนช่วยติด boost ไวด้วยนะครับ อ่าเราลองดูขับช้าๆนะ ดูควันนะ ขาวๆนี่ไม่ใช่ควันนะละอองน้ำนะครับ ควันไม่มีแน่นอนนะ เพราะว่าแตะปุ๊บ boost มาเลยนะครับ ตัวนี้จบแน่นอนนะฮะตอบโจทย์